หมู่บ้านลาวค่ะ
หลังมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยาค่ะ
ที่นี่นะคะเขาทำขลุ่ยกันเยอะแยะเลยล่ะค่ะ
เข้าไปดูกันเลยค่ะ
ไปค่ะ
ช่วงสนามเด็กเล่น สนับสนุนโดยทีเน่ ขลุ่ยเป็นเครื่องดนตรีไทยที่เสียงเพราะมาก พกพาไปไหนก็สะดวก ทั้งสวยทั้งเสียงเพราะนะครับ และนี่ก็คือคุณสุนัยนะคะ ซึ่งเป็นช่างทำขลุ่ยอยู่ที่ชุมชนหมู่บ้านลาวค่ะ สวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดี
ะ
ะ
ครับ
คุณสุนัยคะช่วยเล่าความเป็นมาของชุมชนหมู่บ้านลาวให้ฟังหน่อยสิคะ
ตั้งแต่สมัยนั้น ตั้งแต่ รัชกาลที่สามครับ สมัยเจ้าอนุวงศ์ ต้อนหมู่บ้านคนเวียงจันทร์มามาจากมาจากเวียงจันทร์มาที่นี่ก็ไม่ได้อยู่เฉพาะที่นี่ที่เดียวนะครับ
อืมค่ะ
อยู่หลายจังหวัดทำมาตั้งแต่ สมัยปู่ทวดเลยนะ
อืมนานเลย
คุยกับแคนเนี่ย
ค่ะ
พ่อพ่อพ่อเขาตกทอดมาถึงพ่อ พ่อก็คือเขาก็ทำขลุ่ยแต่สมัยนี้เดี๋ยวนี้จะไม่มีละแคน
<laughs> มีแต่ขลุ่ยอย่างเดียวเลย
พอเหลือแต่ขลุ่ยพวกแคนนี่
ค่ะ
เขาไม่ทราบเหมือนกันว่ามันจะหายไปได้ยังไงมาจนถึงมารุ่นผมนี่ก็พ่อเขาก็ถ่ายทอด
แล้วขลุ่ยนี่มีทั้งหมดกี่ประเภทอะคะ
ห้าห้าห้าประเภทครับขลุ่ยอู้
ค่ะ
แล้วก็ลองอเพียงอเคียงอแล้วก็เหล็ก
แล้วขลุ่ยนี้ทำมาจากไม้อะไรเหรอคะ
ไม้เนื้อแข็งทุกชนิดได้ได้หมดครับ
ค่ะ แล้วอย่างตอนที่เอิร์ธเรียนนะคะ เขาจะใช้เป็นไม้ไผ่อะค่ะ
อ๋อนั่นเรียกที่นี่เรียกไม้ลวก
อ๋อไม้ลวก
ไม้ลวกนี่คือเป็นดึกดำบรรพ์เพราะว่าสมัยนั้นจะใช้ไม้ก็คือไม้ลวกไม้ลวกเสียงดี
อืม
แต่ไม่ได้ดีมากถึงขนาดห่างกันนะครับไม้ลวกเนี่ยมันเสียงดีเพราะว่ามันจะมีเยื่อข้างใน เยื่อนี่คือตัวช่วยให้ให้ให้เกิดเสียง เพราะขึ้น
แล้วอย่างอันนี้นี่ใช่ไม้ลวกใช่ปะคะ
ใช่ใช่ครับ
แล้วทำไมถึงมีลายอย่างนี้ได้ด้วยอะคะ
อ๋ออันนี้เป็นลายที่ทำมาจากตะกั่วเริ่มต้นมันจะไม่เป็นอย่างนี้เลยนะมันจะเป็นพื้นสีขาวธรรมดาใช่ไหม
อืม ค่ะ
เราจะต้องทำลายของคือเป็นกระบวย กระบวยเพื่อแล้วก็จะมีตัวตอกของกระบวยอ่ะ
อืม
ทำเป็นเป็นเส้นไล่มาทีละอัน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 แล้วถึงจะมาเป็นดอก
ค่ะ อืม
มาไล่ตามดอก
ลักษณะนามของขลุ่ยก็คือเรานะคะน้องๆ เออพี่สุนัยคะขลุ่ยเราหนึ่งเนี่ยใช้เวลาทำนานแค่ไหนเหรอคะ
คุยถ้าเป็นไม้เนื้อแข็งก็ประมาณสามชั่วโมง
อืมค่ะ
อืม
ถ้าอย่างนั้นเนี่ย เอิร์ธกับพี่เนยก็คงจะขอให้พี่ช่วยพาไปดูการทำขลุ่ยหน่อยนะคะ
ได้ได้ครับ
ค่ะ
อย่างที่บอกกันนี่คือไม้เนื้อแข็ง
ค่ะ
ที่เรียกไม้พยุงแดง
อืม แล้วเราจะทำแบบนี้ให้กลายเป็นรูปทรงเหมือนขลุ่ยได้ยังไงอะคะ
อ๋อนี่เดี๋ยวจะทำให้ดู
ค่ะ เอาเลยดีกว่า
ใช้เครื่องเหรอคะ
ครับ
อืม
เราจะค่อยๆกินเข้าไปทีละนิดทีละนิดจนกว่ามันจะกลม
จากไม้ท่อนสี่เหลี่ยม นำมากลึงให้เป็นท่อนกลม แล้วเจาะให้กลวง ต้องใช้น้ำมันช่วยหล่อลื่นด้วยนะคะ
อ่านี่คือ ส่วนที่เสร็จแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าเรากลึงนอกเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมคราวนี้เราจะมาต้องมาทำทำเสียง
อืม
ค่ะ
ใช่ไหมเราต้องใช้สว่านเจาะเรามาดูกันว่า จะเจาะกันยังไงคราวนี้เราก็มาทำเสียงเพื่อเราเราต้องวัดระดับเสียงระดับเสียงของขลุ่ย นี่เราก็เสร็จแล้วเราก็มาดูว่ารูแต่ละรูเป็นยังไง เมื่อก่อนนี้เขาจะใช้ไม้ลวกใช่ไหมเขาจะมีมีแบบ มีแบบมาร์คเพื่อให้ ให้เป็นแบบนี้เหมือนกัน อันนี้ขั้นตอนต่อไปก็คือแกะปากนกแก้ว ทีนี้เราก็จะมาใส่เสียง แค่นี้ก็เสร็จ
เป่าออกเป็นเสียงได้แล้วครับ
แล้วเราก็ ต่อเพื่อให้แน่นวัดส่วนความตรงของของเสียงของข้างข้างเสียง
เห็นไหมคะว่าการทำขลุ่ยเนี่ยไม่ง่ายเลย แล้วน้องๆล่ะคะ เรียนขลุ่ยกันบ้างหรือเปล่า ส่วนน้องเอิร์ธเนี่ยเป่าขลุ่ยเป็นนะคะ
ค่ะเอิร์ธเป่าขลุ่ยเป็นค่ะ เอาเลยนะหนึ่งสองสาม
น้องเอิร์ธเขินจนเป่าไม่ออกเลย
อย่างขลุ่ยชนิดเดียวกันเนี่ยก็ยังมีเสียงต่างกันใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
แล้วไม่ทราบว่ามันมีเสียงกี่แบบเหรอคะ
ขลุ่ยจะมีอยู่สามสามแบบ
อืม
เสียงของกรมประชา
ค่ะ
เสียงของกรมศิลป์
ค่ะ
เสียงของดุริยบัณฑ์
อืม
เสียงของขลุ่ยแต่ละแบบเนี่ยมันต่างกันยังไงอะคะ
อ๋อเสียงที่ที่ต่างกันคือมีเสียงของกรมศิลป์กับของกรมประชากรมประชาจะสูงสูงกว่ากรมศิลป์นิดนึง
อืมค่ะ
อืม
มันจะออกเหลื่อมๆมันจะไม่ตรงกัน ส่วนของกรมศิลป์ก็จะสูงกว่าของดุริยบัณฑ์เสียงของดุริยบัณฑ์จะต่ำที่สุด
อืม เสียงไหนเป็นยังไงคะต่างกันยังไงบ้าง
ต่างก็คือนี่นี่คือนี่คือเสียงของกรมประชา
ค่ะ
อืมสูงที่สุดเลยปะคะ
นี่คือเสียงของกรมศิลป์
ค่ะ
นะ
อืมจะสูงกว่า
นี่เสียงนี่จะสูงกว่า
ค่ะ
และอันนี้เรานี้จะพิเศษหน่อยหนึ่งคือมันปรับระดับเสียงได้
อืม
ให้สูงให้ต่ำ
ค่ะ
เสียงของ
ดุริยบัน
ดุริยบันก็จะต่ำลงมา
ค่ะ
นี่คือเสียงมันจะ
อืม ไล่ลงมานะคะ
ไล่ลงมา
พี่นุ้ยก็เป่าเป็นนะครับเนี่ย
เพียนโน้ต จำไม่ได้ วันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่สุนัยมากนะคะ ที่ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องการทำขลุ่ยค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
วันนี้สนุกกันไหมคะน้องๆ ถ้าเกิดว่าอยากจะไปที่ไหนหรือว่าอยากรู้เรื่องอะไรเนี่ย ก็เขียนจดหมายมาบอกกันได้นะคะ
ค่ะแล้วเอิร์ธกับพี่นุ้ยนะคะ ก็จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่นั่นเลยละค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เวลาหมดแล้วลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เปิดประตูสู่โลกกว้างไกล เปิดใจพบสิ่งใหม่ๆ เล่นสนุกได้ความรู้มากมาย เปิดประตูบานเล็ก